อ่างเก็บน้ำห้วยผักดอก เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปีพุทธศักราช 2528 ตั้งอยู่ที่ บ้านนาฮี ตำบลคำพี้ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ปริมาณน้ำกักเก็บปกติ 2.80 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็นการก่อสร้างเขื่อนดินและอาคารระบายน้ำล้น เพื่อช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกแก่ราษฎร และหมู่บ้านใกล้เคียงได้ประมาณ 1,200 ไร่ และยังเป็นที่เพาะพันธุ์ปลาน้ำจืด มีพื้นที่โครงการ 4,805 ไร่ พื้นที่ชลประทาน 1,200 ไร่ พื้นที่ส่งน้ำ 3,844 ไร่ และพื้นที่รับผลประโยชน์ 3,605 ไร่ เมื่อโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จก่อให้เกิดประโยชน์แก่ราษฎรบ้านนาฮี บ้านกลาง ตำบลคำพี้ บ้านคำยาง บ้านนากรุง บ้านโพนดู่ ตำบลหนองบ่อ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม
มาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทาน